ของขวัญสิ่งที่ได้พี่น้อง ก็คืออีหยังบาดนี้ ป๊าด ตู้เย็นบ่นี่ หรืออีหยังพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง พี่น้อง เปิดเบิ่งบาดนี้ เฮามาลุ้นนำกัน คืออีหยังในกล่องเนาะ ของขวัญชิ้นใหญ่ เอ้า <laughs> คือเห็นมือ <laughs> คือเห็นมือก่อนเลย อ้าว
นี่แหละพี่น้อง เพิ่นซื้อแล้วเพิ่นก็ยัดเฮาใส่มานี่ มันเป็นของขวัญน้องน้ำ
พี่น้อง ของขวัญน้องน้ำว่าซั่น
บ่แม่นพี่น้องเอ้ย โอ้ย ออกบ่ได้ซ้ำ
บัดนี้สิออกไป โอเคพี่น้อง
โอเคพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคน สุบองสุบอนเนาะจ้า ที่เข้ามาเบิ่งมาชม ตอนนี้กะของขวัญชิ้นใหญ่ของเฮากะมาส่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง มาส่งแล้ว เขาเจ้าก็มาส่งไวอยู่เด้อพี่น้อง เพราะว่าไปเทื่อแรกที่เฮาสั่งที่นอนไปนั่น เฮาบ่ได้เอาเบอร์โทรเขามาเนาะ แล้วไปเทื่อนี้บัดเฮาเอาเบอร์โทรเขามาเลยบัดนี้ ป๊าดโถ เราสิได้หามใส่ลาวแล้วบัดนี้ ป๊าด ขี้ฝุ่นพี่น้อง สังเกต กลุ่มๆเลย เฮ้ย รถตู้มาเฮือนข้างๆ พุ้น มาแล้วพี่น้อง รถตู้มาส่ง ส่งตู้เย็นให้ ได้เลยเด้อพี่น้อง ตู้เย็นมาส่งเลยเด้อ สิเป็นอะไรพี่น้อง ชม ชม ของขวัญหลังแต่งงาน ขายเลยเด้ ขอบคุณพี่สาวใจดีเนาะ ซื้อตู้เย็นให้ เป็นของขวัญ วันที่รอคอยพี่น้อง มาถึงแล้ว อ้ำอึ้งมาแต่โดนนะ สองสามมื้อ พี่น้องก็ทายถืกอยู่ได้ ตู้ซักผ้าหรือตู้เย็นพี่น้อง บางคนเนาะ พี่น้องเดาๆ หั้นนะ ให้พี่น้องเดา พี่น้องก็ลองเดา อ้าว มีคนถืกพี่น้องเอ้ย ราคาอยู่ที่ 5,600 นี่แหละ ถ้าเฮาเบิ่งบิลบ่ผิดเนาะ ตู้เย็นพี่น้อง แต่เฮาก็บ่ได้เอาใหญ่ อันโตเฮาอยากได้พัดหมื่นกว่า โตแบบสองประตูหั้นเด้ ก็เลยบ่เอาดอกพี่น้อง มันแพงเกิน เอาโตนี้แหละ แต่ส่ำนี้ก็ดีแหละเนาะพี่น้องเนาะ ดีแล้ว ได้ส่ำนี้ก็ มาส่งเลยเด้อพี่น้อง ตู้เย็นเฮามาส่งแล้ว ลงจากรถวีโก้สองคัน หนักเติบบ่ เอาไว้บน หนักบ่
ของนี่แหละ
แปลไปแล้วบ่ ดึงเชือกมาโลด
บ่เข้าในบ่ เจ้าเข้าได้ติ
มันก็บ่เบา มันก็บ่ยาก
เอาไว้ในปลั๊กไฟนี่แหละ เสียนเขา
นี่เชือกมัน
ตู้เย็นมาส่งแล้วพี่น้อง
เพิ่นให้พักผ่อนก่อน ยำมันเปื้อน
โดย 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 โดย
มันนิ่งซะก่อน
ขอบใจหลายๆ
<laughs>
เรียบร้อยพี่น้อง
เรียบร้อยจ้า จั่งใดเนาะ บาดนี้ดีใจบ่ ดีใจสุดๆ เนาะ
ขอบคุณพี่สาว
ที่เติมเต็ม
ที่ อันนี้เพิ่นว่าจัดเป็นของขวัญวันย้อนหลังวันแต่งงาน
แม่น
ได้ตู้เย็น แล้วก็ซื้อก้อนเชื้อเห็ด แต่เฮาบ่ทันไปเอา
ป้า บักใหญ่เติบ ส่ำอยู่นาบ่นี่
ส่ำ
ส่ำกันบ่ อันของอิหยังบ่
ไฮเออร์
ไฮเออร์
ของไฮเออร์เนาะ
ป้า สิ้นบักใหญ่เลย
สีอะไร
เถอะ มาลุ้น มาลุ้น ว่าซั่น เอาพี่น้อง ตู้เย็นของเฮากะเข้าเฮือนเป็นที่เรียบร้อยเนาะ เฮาสิตั้งไว้บ่อนนี่แหละพี่น้อง ตั้งไว้บ่อนใกล้ๆ ปลั๊กไฟนี่แหละ บ่ได้ตั้งไว้นอกเนาะ
ของขวัญวันแต่งงาน
เป็นสีหยังเนาะพี่น้อง รอลุ้น รอลุ้น มันถืกตัวภาษา มันคือแบบติ๊ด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 
ฮะ
กล้องนี่แหละ
แต่ว่ามันแปลจ้ะ
เออ
แต่ว่ามันแปลภาษาบ่ได้ เดี๋ยวมันเด้งเป็นตัวภาษาขึ้นมาหน้าจอนะ
บ่ มันแบบ มันสั่นๆ มันกำลังสิเปิดกล่องของขวัญ เป็นสีหยังเนาะพี่น้อง มาลุ้นนำกันเนาะ ป๊าด ดีใจแฮง ตอนแรกว่าปีหน้าพุ้นแหละ คือสิได้ตู้เย็นนี่ ดีใจอย่างส่ำ
เฮ้ย เอ้ย คือเด้ง คือเด้ง
เอ้ย สีหยังเนาะพี่น้อง สีหยัง สีหยัง อุ้ย ถอดได้บ่น่ะ อ้าว
เฮาก็แกะเห็น คือบ่ถอดเลย
เอา งงนำเจ้า อ้าว ข้อยสิถอด เป็นคนถอดเอง
ถอดมันบ่
เฮ็ดหยังอะ คือสิพับลง เอาพี่น้องสิถอดได้บัดนี้ ข้อยสิพับกล้องลงว่ะ
สิถอดไง
ส่งตรงมาจากไทยพอดีเนาะ เปิดเลย ว้าว เป็นสีนี่ได้ดาว เป็นสีนี่พี่น้อง ดาวเป็นสีนี่ สีนี่ก็งามดีเลย
และสีสีอะไรก็งามเลย
สีคลาสสิกป่ะ ถอดถอดถอด
ไฮเออสวยมากเลย ห้องอันนี้เลยเนาะห้องอันเนาะ
ถอดถุงยางออกดูค่ะเบิ่งข้างใน
โอ้ยบ่คือดอกพี่น้อง
ปา ดเธอ
คือกันเนาะ
<laughs> ของขวัญชิ้นใหญ่พี่น้อง ก็ดีใจอย่างแห้งเลยแหละ
เซอร์เซอร์
5,600ปานแทงแทงแทง
ว้าวพี่น้องคือสีงามแท้นี่นะ
ปาดโถ สีหันนะ
พี่น้อง
สุดยอดเลยความงามพี่น้อง
คือสีงามแท้
กับบ่น้อยบ่ใหญ่เนาะ
ขอบคุณเลยแล้วเฮ้ยไฟช็อต
อุ้ยอุ้ย ไฟช็อต นั่น อ้าวอันนี้บ่
ไฟช็อตพี่น้อง
อ้าวอันนี้จะบ่ได้เสียบปลั๊กมันคือสิช็อต
วันนี้ไฟฟ้าสถิต
ฮะ
นี่ไฟฟ้าสถิต
เอาข่อยก็สิกล้าเปิดบัดนี้ เอามันเป็นอะไร
จะเริ่มช็อตแตบโลด
หรือว่าเครื่องมันยังร้อน
เขียนยังหอดเนื้อป้ายเพิ่งเปิด
<laughs> พอตื่นตกใจเบิดพี่น้อง
ไฟช็อตแล้ว
เอาเจ้าพ่อก็ว่าเสียงเอียงแตกเลย มันมีไฟผ่าน่ะบ่คือว่าบ่ได้เสียบมันหนาสิบ่ได้นะหรือว่าเครื่องตู้เย็นมันเอามาใหม่แล้วมันเป็นเท่านี้บ่พี่น้อง เอา ทำบ่ฮู้เลยได้ชูนใหม่ด้วย
น้ำมันยังเปื้อนโว้ยมันสิช็อตก่อนไม่ได้
<laughs> ย่านแล้วพี่น้องโชคขี้โพอีกแล้ว ซู
โลด
นตัวไหน ข้างๆมันนะ เอาบัดเฮาใส่งานมันสิบ่สดเฮาบ่ซะ
บ่ซอด
ถ้ามันสดก็ไปคืนเขาเลย เอาเปิด
โอ้ยหอดหอดหอด
จับเบิ่งดูค่ะ
คนกัน โอ้ยไพ่แตกหยาบโลดเลย
เอาแม่นบ่
เออ
บ่กล้าซูนแล้วพี่น้อง เอาไปกันตกใจเบิดเนาะกำลังว่าสิเปิดเบิ่งข้างในให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมผัดว่า ไฟผ่ามันช็อตบ่หรือว่าใดมันเครื่องมันยังร้อนอยู่ แล้วว่าให้เครื่องมันเย็นก่อนบ่
อ่ะมาหยุดให้เครื่องมันเย็นก่อนพี่น้องจึงมาเปิด
เปิดจับมึงดูมันสิช็อตอยู่บ่
ห่วยมันสิบ่เสียบร้อยบ่
บ่นะก็สิเอาไม้ค้อนทุบให้เจ้าล่ะ
ยาก
เอาอันนี้ได้พี่น้องอ่ะ <laughs> ว่ากันย่านนี่เนาะ
บ่กล้าใส่แล้วโทษเขาเจ้า
เอาเสียงมาดังแตบหรือมันดูด
บ่ โทษกันเขาเจ้าเอามือนะ
มันคือดูดนะนี่เนาะ
ก่อนก็เมื่อย
<laughs> เพิ่นไปตกใจคนนี้พี่พายเบิดพี่น้อง ตาสีเบิ่งรอบๆเนาะ ความสูงความต่ำก็ส่ำกันกับอยู่หน้าได้นี่เนาะ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อสิบ่สอดเอาซะบ่เนาะ จะไปชูนอิหยังมันดูดอยู่ห่ะ
เออมันเตะมือข่อยหยักบ่มือข่อยนะนิ้วมือข่อยนิ้วนี่นะเห็นดอกกระแสไฟโดดตั้งโลด
คือเป็นอันนี้บัดนี้ให้สิกล้าใส่บ่
แต่ว่าน้ำยามันเพื่อแล้วมันนั่นเอาไว้จ้ะ
มันอะไร
นี่กระแสไฟฟ้า
หึ
ก่อนก่อน เปิดบ่ได้พี่น้องเอ้ย
<laughs> ซื้อมาแล้วพี่น้องเดี๋ยวมานั่งเผาเพราะว่ามันไฟฟ้าดูดมือ มันช็อตบ่
ปากก็บ่ได้เสียว
เออทั้งๆที่ปลั๊กก็ยังบ่ได้เสียบในกล่องมันมีปลั๊กเสียบอยู่บ่รู้ว่ามันมีในก้นมัน
ปากก็บ่ได้เสีย นี่นั่นน่ะ
เขาว่าน้ำมันเพือดหรือว่าพี่น้องคนใดที่ซื้อตู้เย็นใหม่ๆแล้วมันเป็นเหตุการณ์คือกันบ่ เอ้า คือเป็นแนวนี้ข้อยก็บ่คือข้อยก็ตกใจข้อยว่าอิหยังแปดโลดเสียงดังอัน มันดูดอันมือหั้นนะพี่น้อง
เห็นหอดไพ่กระแสไฟมันโดดแป๊บใส่มือข่อยนะ
ทั้งๆที่เราบ่ได้เสียบอันนี้มันคือมีไฟซะ ชวนบ่นั่นนะ เออเศร้าเว้ย เศร้าเลย หรือว่ามันยังดูดอยู่ เอามัน
มันดุบน
บนไดข้างทางใด
นี่พอจะแก้ผาเต็บอันนี้มันดุไหม
ฝาเต็บนี่ใส่
นี่ผาเต็บเขาติดเดี๋ยวบอกว่าอะไรมัน
แล้วมันดูด เอาตายแล้วทีนี้ <laughs> หัวใจสิวายพี่น้อง เอามีดนะมาชิด ซื้อมาแบบว่าไพ่ดูดเอา กระแสไฟฟ้าอุ้ยไข่แล้วพี่น้อง ซูนตัวนี้มันสิบ่ดูดบ่มันเป็นอันนี้นะ ทางหน้ามันนี่ โอ้มันมีเหล็กได้พี่น้อง มีเหล็กมาโซ่เขา อย่าให้มันถือกันนะเด้อตู้เย็นเขาบ่ให้เอาของถือของแข็ง เอ้ยแล้วเป็นหยัง ตกใจเพิ่น เปิด
มีจักอัน
เขาบ่ให้เสียบไพ่ซื้อมาใหม่ๆว้าวพี่น้องเปิดมาแล้ว ไม่ใช่ มันสิบ่ดูดข่อยบ่
โอ้ย
<laughs> เอาตื่นได้เหยเนาะให้ว่าก็ได้
เขาก็บ่ให้จังจักอย่างเลย
ให้อิหยัง
ตุกหนอกตุกหนักมันก็บ่ให้เขาบ่
เอาเขาเจ้าบ่มีแถมได้เหย เด้หน้าตาทางในมันก็ สิเป็นประมาณนี้แหละถอดออกมาดูค่ะกระดาษอิหยัง นี่ใส่ซองโอ้ยเราก็สิได้มีน้ำเย็นกินแล้วอากาศเพิ่งร้อนเลย มันมีเกล็ดหิมะอีกไงเขาบอกวิธีทำ
อะไร
การทำเครื่องดื่มเกล็ดหิมะ
ตู้เย็นรุ่นนี้สามารถทำเครื่องดื่มเกล็ดหิมะได้ ด้วยตัวถ่านนำเครื่องดื่มแช่ในช่อง เนื้อสัตว์
นอนลงบ่ ช่องเนื้อสัตว์กับช่องนี้
ตัวลุ่มนี้ ปรับอุณหภูมิในตำแหน่ง
แช่ไว้10 ชั่วโมง
เออเด้นี่
บกล้าจ้ะ อ๋อแบบนี้ก็สิแบบ โอเคได้แล้ว
แบบว่ามันเป็นวุ้นนะถอออกมาเป็นวุ้นแล้วนะ
เออ ค่อยว่าเด้10 ชั่วโมงพู้นน่ะ
อืม
จะกลายเป็นเครื่องดื่ม
เกล็ดหิมะพร้อมดื่ม แบบว่าพวกกันเครื่องดื่มพวกเบียร์พวกนี้นี่ก็เฮ็ดได้บ่
ส่องทั้งลุมมันดิ ไปย่านได้เว้ย <laughs> อย่ามันช็อต
ได้บ่เป็นหยังพอแก่ประมาณ
ถอดออกมาดูแกะเอาพลาสติกนะ ดึงออกมา ว้าวพี่น้องไม่เอี่ยมเลยดีใจแห้ง ขอบบุญขอบคุณหลายๆพี่น้องโอ้ยกล่องเขาอยากเป็นอันนี้เนาะมันนั่นนะ แสงมันเหลือม มันมาสิแก้วเอาเข้ามามันเหลือง กลับออกกดออกกลับมาดู
ได้แล้วเอาเลย
สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องเด้อสิเข้ามาเบิ่งมาชม เราสิมาแกะอันนี้ออกก่อน เป็นตู้เย็นใหม่แล้วฉลองเบียร์หนึ่งลังว่าซั่น <laughs> เอาเล่นนะพี่น้อง
ฉลองกัน สองคนเราคนละ หนึ่งป๋องบู
<laughs> บ่พี่น้อง <laughs> บ่ซื่อๆเด้อพี่น้องเด้อ แช่น้ำไม่ได้จังหวะ
ใส่ตู้เย็นใหม่ใส่น้ำโอ้สีนี่งามมาดีเลยพี่น้อง
งามแฮง
นี่บ่สีทะเลนะ
ต้องไปเอาที่ทะเลแล้วเรือค่ะเบิ่ง ที่นี่ก็โอเคได้ ผ่านตัวนึงนั้นเขาได้บอกคนว่านะ5,000เท่าใดก็ เขาเจ้าย่านมันตกแตกเนาะ เขาเจ้าติดไว้ให้ โอ้ ใหม่เอี่ยมเลยพี่น้อง ได้มาเฮาก็สิฮักษาเป็นอย่างดี บ่ให้มันเปื้อนพี่น้อง ให้มันอยู่กับเฮาได้โดนๆ เนาะ เพิ่นจั่งสิภูมิใจ ซื้อให้ยัง
นี่แหละ
ใช้ได้หลายปีเพิ่นว่า
ขอบบุญขอบคุณผู้ที่เพิ่นซื้อให้เด้อ จั่งใดก็ให้โชคมาร่ำรวยเงินทอง ให้ประสบผลสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่าง ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมดังปรารถนาเบิดทุกสิ่งทุกอัน คิดเงินให้เป็นเงิน คิดทองให้เป็นทอง คิดอันใดก็ให้ได้อันนั้นแหละ ขอให้มีร่างกายสุขภาพแข็งแรง
ขอให้มีร่างกาย
แม่นแล้ววะ
ขอให้ร่างกาย
ขอให้มีร่างกายสุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจน ร่ำรวยขึ้นเมือหน้า
ขอบคุณ FC นะ
แล้วก็ขอบคุณเบิดสุผู้ทุกคนที่ติดตาม
รับชม
หลายคนก็คอมเมนต์ว่าอยากให้ซื้อตู้เย็นใหม่ ซื้อตู้เย็นใหม่เด้
จัดไปพี่น้อง
นั่นแหละ เพิ่นก็มีพี่สาวใจดีเพิ่นซื้อให้
เป็นครั้งแรก
ดีใจพี่น้องเอ้ย
ของขวัญชิ้นใหญ่
ดีใจแฮงที่ได้มีน้ำเย็นกินแล้ว บัดเวลาเฮาซื้อ
มันฮ้อนนี่แบบ
เวลาเฮาซื้อแนวกินมาแบบว่าเฮาอยากกันเก็บไว้กินอยู่นี่แน่นะ เฮาก็ใส่ไว้นี่ แล้วเอาออกไปนาก็ใส่ไว้อยู่นา
แล้วก็สิดีใจอีกอย่างหนึ่ง เวลาเฮาเห็นตู้เย็นตู้นี้เฮาก็แบบ
เฮาก็สิคิดออกเลย คิดถึงเนาะ เฮาสิคิดถึงเลยว่าไผเป็นคนซื้อให้เฮาหั้นนะ หนึ่งก็คือ
กว่าเฮาสิได้ตู้เย็นนี่มาเพิ่นก็
แม่น
นั่นแหละ เฮาก็สิเก็บดูแลรักษาบ่ให้มันเปื้อน แล้วก็
เฮาก็สิใช้ให้โดนๆ ที่สุดเลย
จนกว่ามันตายเอง มันผุตายเอง หรือว่าซ่อมจนช่างซ่อมบ่ได้พุ้นเนาะ จั่งอัน ขอให้มันใช้ได้ฮอดรุ่นลูกพู้นแหละ มีลูกก็ได้ รุ่นลูกรุ่นหลานพู้นแหละเนาะ คันมันอยู่กับเฮาได้โดน นี่สิเป็นคู่มือในการใช้บ่
แม่น
คู่มือในการใช้มันก็มีเลย เขาก็มีบอก เขาห้ามอันนั้นอันนี้เลย ห้ามเอาบ่วงหรือว่าอิหยังมางัดแงะหั้นเด้ มันสิเกิดความเสียหายได้ มันแบบ เอ้า คือว่ามีช่องแช่น้ำแข็ง เออเด้ นี่เฮ็ดน้ำแข็งก้อนกินเองก็ได้นี่ดาว
เอาน้ำลงนี่
แบบว่าเฮาบ่ต้องซื้อ เอา มันบ่มีบ่อนบิดนะคะ มีบ่ อู้ มันต้องมีแพง มันจะมีบิด เออ นั่นนี่ก็ได้ เฮาบิดอันนี้ก็ได้เนาะ นี่เวลาเฮาเทน้ำใส่ในนี้เต็มแล้ว เฮาแบบบ่ต้องไปซื้อน้ำแข็งเฮาได้ดาว
แข็งก้อน
แล้วก็มันมีอีกแบบนึง แบบคันเฮาบ่พอส่ำนี้ก็เฮาไปซื้ออันถาดนี่มาเพิ่มก็ได้ อยู่ใส่น้ำแข็งแล้วก็
เอาไว้ใส่น้ำเย็นๆ กินเนาะ
สุดๆ เลย ดีใจมากเลย นี่แหละของขวัญ อันนี้เบิ่งดูค่ะเด้อ มันสิเป็นอิหยัง ที่ใส่ไข่บ่
เนี่ยวางไข่
ยังวางไข่ เฮาก็ซื้อของมาไว้กัน ใส่นี้
พอดีถึกฤดูร้อนเลยเพิ่นซื้อให้ก็พอดีเข้าฤดูร้อนเลย
ใส่วันใดก็ได้เนาะ มันสิบ่ช็อตซะบ่เนาะ
บ่มีแล้ว เอาก่อน เอาน่ะออกก่อน ทางลุ่มทางพื้นมันนะ
อิหยัง
ทางลุ่มนะ เอาออกอีก ไขออกมาก่อน
อย่ามันช็อต
หั่นน่ะนะ
<laughs> ตกอกตกใจเลย นี่
ปิด
อย่ามันช็อต
โอ้ย ใส่เดียวสิ
เสื้อมัน
ยืน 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 ยืน
ไปเลย
เหื่อบ่เหื่อโพดพี่น้องเอ้ย
ได้ฮับแล้วเด้อพี่น้อง ได้ฮับแล้วพี่สาว ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ เนาะที่โอนเงินมาให้ซื้อตู้เย็นนี่แหละพี่น้อง ได้ฮับแล้ว เป็นของขวัญหลังแต่งงาน อยู่ดีมีแฮงเด้อ คิดสิ่งใดก็ให้สมปรารถนาเนาะ FC นำเด้อพี่น้อง ขอให้ FC สุขภาพเข้มแข็ง ร่ำรวย ร่ำรวยเด้อพี่น้องเด้อ อวยพรก็บ่อยากเป็นเนาะ